สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะ เรื่องนี้ทำให้เกิดขึ้นใหญ่ตามธรรมชาติ 3,000 แคว้นไม่สามารถสงบลงได้ตระกูลอมตะเก้าสอนเบื้องบนล้วนกำลังเตรียมตัวเพื่อรับกับสถานการณ์ที่รุนแรงมากที่สุด พื้นที่ของอาณาจักรวิญญาณกลายเป็นสถานที่แห่งความตาย ไม่มีใครสามารถเข้าใกล้ได้ หมอกสีดำและมืดมิดแผ่กระจายราวกับประตูนรกได้เปิดออก จากนั้นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็เกิดขึ้น พื้นที่ของโลกวิญญาณเริ่มแตกสลายหมอกสีดำ กระจัดกระจายออกมาครอบคลุมโลกแห่งความเป็นจริง ทำให้ทุกคนสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว นั่นคืออะไร การกัดกร่อนของความมืดอย่าให้ผู้มันสัมผัสตัว ไม่งั้นเจ้าจะตายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง มีคนสองสามคนร้องออกมาด้วยความตกใจ ภูมิภาคนี้เป็นของ เขตของ 3,000 แคว้นโชคดีที่ดินแดนแห่งนั้น ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากนักไม่เช่นนั้นจะเกิดหายนะร้ายแรงที่ยากจะแก้ไข อย่างไรก็ตามความเร็วของการกัดกร่อนน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากพวกมันเคลื่อนไหวราวกับว่าทะเลสีดำพุ่งผ่านเข้าท่วม 3,000 แคว้น ในเวลาเพียงหนึ่งวัน พื้นที่ทั้งหมดใกล้ชายแดนถูกกลืนหายไปจนหมดสิ้น ในสถานที่แห่งนั้นตราบใดที่ถูก ความมืดเข้ากลืนกินสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะสูญสลายไป ตายแล้วพวกเขาตายหมดแล้วไม่มีใครสามารถรอดชีวิตได้ใครบางคนกรีดร้องออกมาเขาเป็นผู้รอดชีวิต แม้ว่าเขาจะวิ่งออกมาทันแต่กลับมีเส้นสีดำโผล่ขึ้นมาบน หน้าผากเขาในที่สุดเขาก็ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าร่างกายเขากลายเป็นสีเทาก่อนจะตกลงพื้น มีใครบางคนไปตรวจสอบพบว่าวิญญาณดั้งเดิมเขา กระจัดกระจายราวกับว่ามันถูกรบออกอย่างสมบูรณ์ และหายไปอย่างไร้ร่องรอยอย่างไรก็ตามร่างกายเขา สมบูรณ์ดีไม่มีอาการบาดเจ็บแม้แต่น้อยภัยพิบัติอยู่ยง ยังคงสอดแทรกอยู่ทุก สัดส่วนเขาพลังแห่งความตาย พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา บุคคลนั้น ทำให้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความไม่เป็นมงคล จากนั้น ความมืดก็แพร่กระจายออกมา เสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งมีชีวิตที่ อยู่ใกล้เคียงต่างก็ร่วงหล่นลงมาพร้อมกัน การเปลี่ยนแปลงของหมอกปีศาจประเภทนี้น่ากลัวเกินไปราวกับว่า โรคระบาดกำลังจะแพร่กระจาย สร้างหายนะที่ไม่เคยมีมาก่อนจุดเริ่มต้นของความมืดยุคใหม่ที่ยิ่งใหญ่กำลังมาถึง มีใครบางคนถอนหายใจน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดไม่เต็มใจและเศร้าโศก ในเวลาเพียงวันเดียวสองแคว้นหายไปสิ่งมีชีวิตทุกชนิดถูกกลืนกินเข้าไปในความมืดไม่สามารถหลบหนีออกมาทัน โรคระบาดนี้ยังคงแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ 3,000 แคว้นวุ่นวายไปหมดนี่คือหายนะวันสิ้นสุดของโลกได้มาถึงแล้ว มหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ต่างล้วนกำลังอพยพขึ้นสู่อาณาจักรที่สูงกว่าด้วยความหวาดกลัว ในก้าวสอนเบื้องบนเหล่าตระกูลอมตะต่างพากันตื่นตระหนกพวกเขาคิดไม่ออกว่ามันคืออะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ แม้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขาในทันที แต่มหาอำนาจของก้าวสอนเบื้องบน ก็เตรียมการล่วงหน้าพวกเขาคนไหนที่ไม่ต้องการเข้าสู่อาณาจักรเซียน ข้าเกรงว่ามันจะเป็นไปไม่ได้มีเพียงเมล็ดพันธุ์อันยอดเยี่ยมเท่านั้นถึงจะถูกรับเลือกให้เข้าสู่อาณาจักรเซียน สวรรค์ทั้งเก้าเริ่มสับสนวุ่นวายแม้แต่สำนักเสริมฟ้าตระกูลหวังตระกูลจินและตระกูลมาตาอื่นล้วนไม่สามารถสงบลงได้ พวกเขาทั้งหมดพยายามหาวิธีเข้าสู่อาณาจักรเซียนและละทิ้งโลกนี้ไป บรรพบุรุษของเรามาจากดินแดนเซียนพวกเราติดต่อไปหาตระกูลหวังที่อาณาจักรด้านบนแล้วกำลังรอคำตอบอยู่ พวกเราเป็นเพียงตระกูลสาขาที่อยู่ในเก้าสอนสิบพิภพ ตระกูลหลักที่แท้จริงพวกเราอยู่ในอาณาจักรเซียนนั้นมีรากฐานไม่ใช่ชั่ว ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวเราจะเข้าสู่อาณาจักรเซียนอย่างแน่นอน ภายในตระกูลอมตะมากมายสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ของพวกเขาปลอบขวัญลูกหลาน ทุกตระกูลพยายามหาทางทุกคนทำงานอย่างหนักหวังจะหนีจากภัยพิบัติ สำหรับเย่ชานจินซาน องค์หญิงเหยาเย่และคนอื่นพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นอัจฉริยะกลุ่มต่างๆต้องการ เป็นเพราะเมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีใครเทียบได้จึงมีโอกาสที่ตระกูลพวกเขาจะติดตามคนเหล่านี้เข้าสู่อาณาจักรเซียน เมื่อบรรลุความรู้แจ้งขั้นสูงสุดซือหาวก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกเมื่อเขาหันกลับมาทุกอย่างก็รกร้างทะเลสาบดวงดาวแห้งเหือด กระท่อมมุงจากก็หายไป บนพื้นมีเพียงกระโหลกสีขาวราวกับหิมะ มันวางอยู่ที่นั่น อย่างเงียบๆไม่เคลื่อนไหวแม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาประสบสิ่งนี้แต่ซือหาวยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลก เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้สถานที่แห่งนี้ ยังคงเต็มไปด้วย ลมฤดูใบไม้ผลิที่อ่อนนุ่มกลิ่นหอมของสมุนไพรลอยไปมาพระราชวังโลหะ ที่ตั้งตางานเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ในพริบตาทุกอย่างกลายเป็นฝน ฝุ่นเหลืองเพียงซากปรักหักพัง ในขี้เถ้า เราสามารถเห็นกระเบื้องที่พังทลายและเศษซากปรักหักพังที่ถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะ พวกมันเคยเจิดจรัสส่องแสงไปทั่วโลกราวกับดวงอาทิตย์บนสวรรค์แต่สุดท้ายทุกสิ่งก็กลับคืนสู่ดิน ซือหาวถอนหายใจเบาๆ ไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นนิรันดร์ และไม่มีมรดกที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ ในท้ายสุดวันนั้นก็ยังคงมาถึงทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนสู่ผืนดิน ความรุ่งเรืองของยุคเซียนโบราณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ยุคแห่งจักรพรรดินั้นน่าตื่นตาไม่มีใครเทียบได้ แต่สุดท้ายมันก็จบสิ้นเหลือเพียงแค่ตำนานเท่านั้น ตัวข้าต่างหากที่จะไม่มีวันล่วงหล่นไปตามกาลเวลา ซื่อหาวพูดกับตัวเอง เขาไม่ต้องการเป็นเหมือน ราชามาตะ เหล่านั้นเช่นราชาแห่งดินแดนปิดผนึกคนนี้แม้ว่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาหลายยุคหลายสมัย แต่สุดท้ายก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงชะตาแห่งการล่วงหล่นได้ แค่ใครเล่าที่จะสามารถหลีกเลี่ยงพวกนี้ บางทีอันหลาซือถูจักรพรรดิแดงอาจเรียกได้ว่าเป็นผู้ชนะ เพียงแต่พวกเขาจะเป็นผู้ชนะชั่วคราวหรือชั่วนิรันดร์เท่านั้นเอง ต้นกำเนิดของอาณาจักรเซียนนั้นลึกลับไม่สามารถวัดได้ว่ากันว่า พวกเขาดำรงมาตั้งแต่ยุค ที่จักรพรรดิล่วงหล่นซี่ เป็นไปได้หรือไม่ว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านั้น มีชีวิตยืนยาวมาตั้งแต่ยุคที่จักรพรรดิล่วงหล่น มัน ยากจะพูด เสือหาวจากไปแล้วเขาได้รับความทรมานจากคำสาปสังหารอมตะอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น ได้เรียนรู้มรดกของเผ่าพันธุ์ริงปีศาจทำให้ความแข็งแกร่งของเขา ก้าวไปอีกขั้น เมื่อเขากลับไปที่หมู่บ้านหินผาเสือหาวได้เรียกให้ลูกขนมาที่นี่ตอนนี้มันกำลังฝึกฝนยานวิเศษหกสงสาวัตด้วยความหงุดหงิดเจ้าต้องการเรียนมรดกอันล้ำค่าหรือไม่ไม่มีอะไรเหมาะสมกับเจ้ายิ่งกว่านี้อีกแล้ว เสือหาวยิ้มเขารู้สึกจูเหยียนเหมาะสมกับวิชา8 9สวรรค์มากที่สุด ยานวิเศษนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์มันจึงเป็นธรรมดาที่มันจะเป็นผู้สืบทอดเหมาะสมที่สุดเช่นกัน แล้วมัวโอเออยู่ทำไมจูเหยียนตะโกน เจ้ามีหมัดเทพเจ้าเต่าดำที่ทรงพลังสุดหรือไม่ข้าก็อยากเรียนด้วยไม่ไกลนักเต่าดำตัวใหญ่ก็เบียดเข้ามา ออกไปจากที่นี่หยุดสร้างความรำคาญได้แล้วลูกขนเตะมันออกไปด้านข้าง ต้องบอกว่าวิชานี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเผ่าพันธุ์จูเหยียนมันเรียนรู้ได้เร็วมากในถิ่นทุรกันดารใหญ่ทุกคนสามารถเห็นลิงสีทองที่ดุร้ายยืนตั้งงานคำรามไปยังสวรรค์ แต่เดิมลูกขนไม่ได้ตัวใหญ่มากนักแต่ในตอนนี้ เมื่อมันแสดงญาณวิเศษออกมาศีรษะมันก็แทงทะลุสวรรค์ขึ้นไปแล้วตือหาวใช้เวลาหลายวันต่อมาในการส่งต่อวิชานี้ให้แก่จูเหยียนโดยไม่ได้ปิดบังอะไรไว้ ในช่วงเวลานี้เขากำลังศึกษาญาณวิเศษหงเพิงที่แท้จริงรวมทั้งยังเคี่ยวเข็นให้มังกรแดงฝึกฝนอีกด้วย เขายังคงหวังว่าสักวันจะได้เห็นญาณวิเศษล้ำค่าของหงเพิงและมังกรประสานเข้าด้วยกันกลายเป็นวิชาที่ไม่ใครเทียบ มังกรแดงฝึกฝนอย่างหนักราวกับมันถูกอาบด้วยเปลวไฟแห่งการเกิดใหม่ เสียงร้องมังกรดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าร่างของมังกร ร่างของหงเพลิงแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัว แสงไฟโรมกระหน่ำเป็นฉากที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ซือหาฝึกฝนอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายวัน และคอยชี้แนะการบ่มเพาะของ เด็กๆอย่างระมัดระวังเพื่อให้แน่ใจว่า พวกเขาจะแข็งแกร่งกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในที่สุด ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเมล็ดพันธุ์ ที่นำกลับมาจากแดนลุกล้างในตอนนี้ ความแข็งแกร่งพวกเขายังมากมายกว่าทายาทตระกูลอมตะเสียอีก ความวุ่นวายระหว่างชีวิตและความตายทำให้เด็กๆพวกนี้ มีความสงบมากยิ่งขึ้น หลังจากได้เรียนรู้ยานวิเศษล้ำค่า ก็ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญรุ่นยาวที่ไม่ใครเทียบได้ในรุ่นเดียวกัน ซือหาวเชื่อวันหนึ่ง นี่จะเป็นกองทัพทรงพลังที่ติดตามเขาไปในอนาคต เจ้าต้องระวังตัวด้วย ยุนซีมากล่าวอำลาดวงตานางเต็มไปด้วยความกังวล กลัวว่าเขาจะพบเจออันตรายในอาณาจักรที่สูงกว่า เมื่อเร็วๆนี้ซือหาวยุ่งอยู่กับการบ่มเพาะ มาโดยตลอดทำให้เขาละเลยไม่ได้ใส่ใจไข่มุก แห่งตระกูลเทพสวรรค์ เขาก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เพราะเวลาของเขาเร่งรีบมากเกินไป เจ้าต้องดูแลตัวเองเช่นกัน ซือหาวกล่าวอย่างจริงจัง พร้อมกับรูปศีรษะนางเบาๆ หลังจากนั้นเขาก็คว้านางเข้ากอดในอ้อมอก รอสามีเจ้าอยู่ที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วง ซือหาวหัวเราะเสียงดังท้ายสุดเขาก็จากไป ซือหาวต้องการสำรวจอาณาจักรสูงกว่าอีกครั้ง มียาน มีสัญญาเนี่ยมากมายบ่งบอกว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงในอาณาจักรด้านบนทำให้เขาต้องออกไปดูด้วยตาตนเอง เขาไม่รู้ว่าความมืดได้เริ่ม ลงมาแล้วเพียงแต่รู้ว่าเส้นทางโบราณลึกลับบางอย่างกำลังจะปรากฏขึ้น ผู้เชี่ยวชาญบางคนที่ไม่รู้จักในสมัยโบราณกำลังกลับมา เขาค่อนข้างกังวลเล็กน้อยปู่และอาหมันยังคงอยู่ที่สุสานเซียนมีเส้นทางตรงนั้น ซึ่งเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ซึ่งไม่ทราบว่าแข็งแกร่ง มากแค่ไหน เมื่อโลกเปลี่ยนไปเส้นทางนั้น อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ เตื้อหาว มาถึงดินแดนสวรรค์ข้ามพื้นที่รกร้างนี้ ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรที่สูงกว่า บันไดนั้นดูเยือกเย็นมีก้อนหินกรวดปรากฏอยู่ที่นั่น เตื้อหาวก้าวไปบนเส้นทางโบราณอันลึกลับนี้มุ่งหน้าไปยังกลุ่มเมฆที่ไม่รู้จัก เมื่อ2 เดือนก่อนนี่คือ ที่ที่เขาลงมาเขากลับมายังดินแดนที่ต่ำกว่า ผ่านดินแดนไม้กางเขนยินหยาง เส้นทางนี้อันตรายมาก หากจะข้ามต้อง สามารถทนต่อแรงกดดันมหาศาลโดยปกติ ไม่มีใครสามารถเดินทางผ่านได้ กระดูกของพวกเขาจะแหลกละเอียดได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าจะเป็นซือหาวแต่เสียงกระดูกเขาก็ยังคงดังต่อเนื่อง นี่เป็นเส้นทางที่เกินขีดจำกัดมันจะบดขยี้พวกเขาด้วยพลังที่กดดันเหนือกว่าระดับบ่มเพาะ ของพวกเขาหนึ่งขั้น แรงกดดันที่ไร้รูปทรงราวกับทะเลอันยิ่งใหญ่บดขยี้ทุกสิ่งที่พยายามเดินมาที่นี่ ในที่สุดซือหาวก็ทำสำเร็จหลังจากเดินเป็นเวลานานเขาก็มาถึงโรคไม้กางเขนหยินหยางครั้ง นี่คือประตูในขณะที่เขาผลักมันอย่างรุนแรงชาที่ผิดปกติก็ปรากฏอย่างแม่น้ำสองสายที่ตัดกันพลังแห่งความโกลาหลเติมเต็มสถานที่แห่งนี้ หยินใหญ่และหยางใหญ่ปรากฏขึ้นในเวลาเดียวกันพร้อมกับ ตัดกันกลายเป็นประตู ซือหาวรีบวิ่งออกไปร่างกายเขาชุ่มโชกไปด้วยเลือดเขาได้รับบาดเจ็บมีสิ่งมีชีวิตไม่มากนัก ที่สามารถเดินผ่านเส้นทางนี้ได้ดวงตาเขาลึกลับเขาเชื่อว่าเส้นทางนี้ปลอดภัยเพียงพอ สามารถหยุดกองทัพทั้งหมดได้ ข้ากลับมาอีกครั้งซือหาวถอนหายใจ เขาไม่ได้จากไปนานนั้น ขนาดนั้นแต่มีหลายสิ่งเกิดขึ้นแล้วเขาพิการจากผู้อมตะของตำหนักเซียนจึงถูกบังคับให้กลับไปยังอาณาจักรที่ต่ำกว่า มีหลายคนเชื่อว่าเขาเป็นคนไร้สภาพไปแล้วไม่ช้าก็เร็วข้าจะสังหารเข้าไปในตำหนักเซียนตอนนี้ข้าคือวานอนหกหู ซือหาวกล่าวคราวนี้เขาไม่ได้วางแผนจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเพราะผู้อมตะคนนั้นยังคงมีชีวิตอยู่และเขายังไม่สามารถต่อต้านฝ่ายตรงข้ามได้การปิดบังตัวเองและพยายามทำให้ศัตรูไม่ตระหนักถึงเขานั้นจึงจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด ทันใดนั้นเสียงกระดูกก็ดังขึ้น อย่างรุนแรงในร่างกายเขารูปร่างของซือหาวสูงขึ้นกว่าเดิมเกือบหนึ่งจัง หลังจากบรรลุความรู้แจ้งในวิชา8-9ส่วนแล้วความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับการแปลงร่าง72แบบก็ใกล้ถึงจุดสมบูรณ์ซือหาวออกจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วสิ่งเหล่านี้ เป็นซากปรักหักพัง ดินแดนที่เงียบเหงาและรกร้างไม่มีใครสนใจมัน เขาเคลื่อนไหวเร็วราวกับสายฟ้าปีของเพลิงคู่หนึ่ง เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเขาความเร็วของเขาท้าทายเหตุผลปกติมุ่งตรงไปยังทิศทางของแคว้นห้าธาตุ เขาเข้าสู่เกาะศูนย์ตามกระแสความว่างเปล่าและเดินหน้าต่อไประหว่างทางซือหาวขมวดคิ้วเพราะพลังคำสาปนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ที่ปลายแม่น้ำหลุมฝังศพขนาดใหญ่นั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ซือหาวตกใจเป็นเพราะหลุมฝังศพมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าแต่ก่อนมันสูงตั้งงานในหมู่เมฆเกินภูเขาปีศาจในสมัยโบราณ ในขณะที่เดินผ่านสถานที่แห่งนี้พลังแห่งคำสาปนั้น หนามากจน และพยายามจะเจาะเข้าไปในร่างกายเขา ประกายไฟลอยออกมาจากร่างกายของซือหาว วิญญาณของเขาก็เคลื่อนไหวเช่นกันพลังแห่งคำสาปที่ซึมเข้าไปในกระดูกของเขา ถูกทำลายอย่างรวดเร็ว เขาเห็นปู่และอาหมันอยู่บนหลุมศพพวกเขายังอยู่ที่นั่นไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับพวกเขาไม่ตกอยู่ในอันตรายแม้จะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นภายนอก ทั้งสองคนหลับตาไม่ขยับตัวคล้ายกับกำลังทำความเข้าใจในเต่าวลึกลับ ซือหาวไม่รบกวนพวกเขา แต่พยายามเข้าไปในหลุมศพแทน ยิ่งไปกว่านั้นเขาเรียกสัตว์ประหลาดที่คอยปกปักรักษาหลุมฝังศพแห่งนี้ออกมา เจ้ากลับมาแล้วชายชรารูปร่างเหมือนผีกรีดร้องออกมาเมื่อเห็นซือหาว ซือหาวเข้าไปในหลุมฝังศพพร้อมกับเขา สายตาเขาจับจ้องไปยังประตูในเวลานี้ พลังคำสาปทะลักออกมาจากที่นั่น ยังไม่หยุดหย่อน มันกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าคนผู้นั้นจะก้าวเข้าสู่โลกนี้ ผีเฒ่าเก่าซือหาวถามเขาเกี่ยวกับรายละเอียดที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ไม่ต้องห่วงปู่ของเจ้าและหญิงสาวคนนั้นสบายดี อีกครั้งพวกเขายังแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กสาว ตอนนี้แทบจะเชื่อได้ว่านางกลายเป็นผู้สืบทอดของสิ่งมีชีวิตโบราณตัวนั้นไปแล้ว ผีชารามีการแสดงออกซับซ้อนบนใบหน้าเขา เส้นทางนั้นถูกปิดกั้นด้วยประตูอย่างไรก็ตาม เขายังคงสัมผัสได้ถึงรัศมีที่น่ากลัวบางอย่างอย่างชัดเจน ราวกับว่ามีสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ก่อนประวัติศาสตร์พร้อมจะพุ่งผ่านได้ทุกเมื่อ มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เขาเป็นใครงั้นหรือ ซือหาวคิดกับตัวเอง ผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ ที่เป็นคนแบ่งต้นยาเซียนต้นนั้นออกเป็น6ส่วน จะปรากฏขึ้นอีกครั้งหรือไม่ คนที่เลี้ยงหงเพลินที่แท้จริงให้เป็นไก่เฝ้าบ้านก็จะออกมาด้วยหรือเปล่า ซือหาวจากไปแล้ว หลังจากเดินทางได้ชั่วครู่เขาก็รู้สึกตกใจ เป็นเพราะเขาได้ยินข่าวความมืดใกล้เข้ามา โลกทั้งใบราวกับถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ อาณาจักรวิญญาณสึกกร่อนกลายเป็นความมืดมิดยิ่งกว่านั้นอย่างซึมเข้าสู่โลกแห่งความจริงโดยตรง เพียงไม่กี่วันสั้น15แคว้นกลายเป็นดินแดนแห่งความตาย ข่าวเหล่านี้น่าตกใจเกินไปทำให้ซือหาวตกตะลึง ทันทีที่เขาได้ยินเรื่องนี้ มันน่ากลัวแค่ไหนจะมีสิ่งมีชีวิตมากเท่าไหร่ ที่ต้องตายจากการปรากฏ นับจากปรากฏการณ์ในครั้งนี้ ไม่เคยมีโศกนาฏกรรมเลวร้ายเช่นนี้มาก่อน อย่างน้อยสุดยุคยิ่งใหญ่นี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้น ซือหาวขยับตัวรีบไป อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเข้าใกล้ดินแดนแห่งความมืดมิด ทุกคนที่รอดชีวิตต่างรีบหลบหนีไปแล้ว ส่วนคนที่หลบหนีไม่ทันก็ตายไปจนหมดสิ้น ดินแดนสีแดงทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง ซือหาวตกใจมากนี่เป็นโศกนาฏกรรมแบบไหนกัน เมื่อกี้คืออะไร ซือหาวเห็นอะไรบางอย่างคุ้นเคย มังกร9ตัวดึงโลงศพทองแดงปรากฏที่นี่ ซือหาวตกใจ พวกมันกลับมาที่นี่จริงๆ ซือหาวเบิกตากว้างเขาเห็นกระดูกมังกร9ตัวอีกครั้ง ขณะนี้พวกมันกำลังลากโลงศพทองแดงลอยขึ้นและตกลงไปในความมืดจากนั้น พวกเขาก็จากไปจนไม่สามารถมองเห็นได้ไร พวกเขาพูดเคียงคำนี้และตามหลังมันไปอย่างรวดเร็ว ทำไมพวกมันถึงปรากฏตัวออกมาที่นี่ พวกมันพยายามทำอะไร อย่างไรก็ตามโครงกระดูกมังกรทั้ง9นั้นรวดเร็วเกินไป พวกมันลากดึงโลงศพ ทองแดงตรงเข้าไปในความมืด ได้ยินเสียงคำรามของมังกรดังอยู่ในระยะไกล ซือหาวถอนหายใจเขายืนอยู่ที่ด้านนอกของความมืดและเฝ้าดูอย่างเงียบๆเขาไม่ได้ไล่เข้าไปข้างในเพราะเขาได้ยินมานานแล้วว่าข้างในเป็นจุดอันตราย ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดที่เข้าไปจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถกลับออกมาแบบมีชีวิตได้ ทำไมโรงศพทองแดงและมังกรกระดูกจึงปรากฏตัวขึ้นที่นี่ เขาคิดกับตัวเองเล็กน้อยพวกมันเข้าไปแบบนั้นตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนี่คืออะไรกันแน่ซือหาวขมวดคิ้วมีพื้นที่สีดำสนิทเบื้องหน้าเขาแม้แต่ระดับซือหาวยังไม่สามารถมองเห็นได้เกิน2จัง ดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าแต่ไม่สามารถปล่อยแสงใดๆออกมาได้ ราวกับว่านี่คือขุมนรกแห่งขุมนรก กลืนกินรัศมีทั้งหมดหมอกสีดำพุ่งขึ้นที่ชายขอบและกระจายเหมือนคลื่นสีดำ ความไม่เป็นมงคล ซือหาวสัมผัสได้ถึงความรู้สึกคุ้นเคยที่นี่มันคล้ายกับหมอกสีดำที่เขาเห็นตอนที่ ผู้อาวุโสใหญ่ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะเพียงแต่ครั้งนี้มันเข้มข้นกว่าเดิม อาณาจักรวิญญาณถูกกลืนกินไปหมดแล้ว ซือหารู้สึกถึงความเฉยชาเขาอยากสัมผัสมันสัมผัสได้ตัวเองอย่างไรก็ตามไม่มีทางที่เขาจะทำผีผามเช่นนี้ แม้ว่าเขาจะมั่นใจว่าเขาสามารถสงบสติอารมณ์ได้แม้ว่าเผชิญกับสสารมืดนี้ก็ตาม ในท้ายที่สุดก็ไม่มีใครสักคน จาก 3,000 แคว้นที่รอดชีวิตหลังจากสัมผัสกับหมอกสีดำ สิ่งนี้รวมไปถึงปรมาจารย์นิกายโบราณและคนอื่น ดินแดน15แคว้นทั้งหมดก็ กว้างใหญ่แค่ไหนมีบางนิกายที่ยิ่งใหญ่จนถึงขั้นมีผู้สูงสุดอาศัยอยู่แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเอาตัวรอดได้ เสือหาวโยนงูพิษที่เขาพบรอบๆบริเวณนี้เข้าไปข้างในแล้วเฝ้าดูอย่างระมัดระวังทันใดนั้นงูพิษที่มีขนาดหนากว่า ถังน้ำก็หยุดเคลื่อนไหวร่างกายมันแข็งกระด้างเหลือเพียงซากศพที่เงียบสงัด ศพไม่ได้รับความเสียหายใดๆมันไม่เหมือนกับ ว่ามันได้รับอันตรายจากยานวิเศษล้ำค่าสิ่งนี้ทำให้คิ้วของซือหาวมีรอยย่นลึก การตายของงูพิษแปลกเกินไปเขาถอยออกมาจากนั้นเขาใช้พลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อดึงดูดให้ซากศพของงูพิษกลับมา อย่างไรก็ตามหมอกสีดำพุ่งขึ้น คลื่นรัศมีที่น่ากลัวพุ่งเข้ามาหาซือหาวสัมผัสได้ถึงอันตราย เขารีบกระโดดถอยหลังออกไปทันทีมันยากที่จะยอมรับมือ เมื่อหมอกสีดำถอนตัวออกไปซือหาวก็ลงมืออีกครั้งและนำงูพิษเข้ามาเขาตรวจสอบร่างกายของมันอย่างละเอียดผลที่ได้ทำให้เขางงงวยยิ่งกว่าเดิม ดูเหมือนจะไม่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการโจมตีใดๆเลยแต่วิญญาณดั้งเดิมของมันหายไปเช่นนั้น ถูกทำลายโดยตรงริ้วกระบี่พุ่งเป็นสายตัดแบ่งร่างของงูออกไปสองส่วนเขาค้นพบว่าสีของเลือดในร่างกายของงูเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนจากสีแดงเลือดหมูเป็นสีดำนิ่งสนิทขาดจิตวิญญาณในอดีตอย่างสิ้นเชิง นอกเหนือจากนั้น ยังไม่มีความแตกต่างอื่นให้เห็น เมื่อหมอกสีดำพุ่งออกมาจากร่างของงูพิษมันก็พุ่งเข้าหาซือหาวอย่างดุร้าย อย่างไรก็ตามนี่เป็น เหมือนวิญญาณที่ไม่ยอมแยกย้ายกัน ไปหมอกสีดำที่กระจัดกระจายพุ่งเข้าหาซือหาว อีกครั้งละพันรอบตัวเขา ซือหาวเปิดใช้งานยานวิเศษล้ำค่าของเจ้าพัดสายฟ้าโดยใช้พลังอย่าง ที่ครอบงำมากสุดเพื่อกวาดล้างสสารแห่งความมืด ประเภทนี้สายฟ้าหลายพันเส้นเทออกมาเหมือนกับน้ำตก หมอกสีดำกระจัดกระจายไม่ปรากฏอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นความบริสุทธิ์ผุดผ่อง อย่างไรก็ตามซือหาวไม่ได้รู้สึกดีใจ แม้แต่น้อยนั่นเป็นเพียงสสารสีดำเล็กน้อยที่ปล่อยออกมาจากหมอกสีดำ แต่มันก็เป็นเช่นนี้แล้วในขณะที่มีทะเลสีดำที่ยื่นออกไปไกลที่สุดเท่าที่ดวงตามองเห็นข้างหน้าได้ เขาควรจัดการกับมันอย่างไรดีต้องเข้าใจว่าตอนนี้มันกินพื้นที่ไปแล้ว15แคว้นแล้ว เมื่อมีสสารสีดำมากมายขนาดนี้ใครจะไปต่อต้านมันได้ หากพวกเขาสัมผัสมันจริงๆพวกเขาจะต้องตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน หลังจากนั้นไม่นานซือหาวก็จับจิ้งจกพิษอีกตัวได้นี่เป็นสัตว์ร้ายดุร้ายก้าวร้าวเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายซึ่งก่อนหน้านี้ได้กลืนกินมนุษย์เข้าไปไม่น้อย ในแง่ของความแข็งแกร่งมันอยู่ในอาณาจักรเทพที่แท้จริง โอ้ไปข้ามันร้องรั่นมัน จะเป็นสัตว์ร้ายแต่มันก็ได้พัฒนาจิตวิญญาณแล้วมันดิ้นรนอย่างรุนแรงเพื่อความรู้สึกไม่ดีซือหาวยังคงเชนชา มาระเวียงมันเข้าไปในหมอกสีดำผลที่ได้เป็นไปตามคาด มันไม่มีพลังแม้แต่น้อยจะตอบโต้มันเสียชีวิตทันที ที่ตกไปในความมืดไม่ต่างจากงูพิษตัวนั้น ซือหาวจับมันออกมาจากความมืดด้วยวิธีการลับโดยบอกว่าเหตุผลในการตายมันก็เหมือนกัน จิตวิญญาณดั้งเดิมกระจัดกระจายเลือดภายในร่างกายเปลี่ยนไปกลายเป็นสีเทาเงิน ไม่มีทางจัดการกับมันได้หากยังคงดำเนินต่อไปทั้ง 3,000 แคว้นจะตกอยู่ในความมืดมิด ซือหาวรู้สึกกังวลอย่างมากเขาพยายามคิดถึงความเป็นไปได้ทุกประเภทแต่พบว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง มีสสารมืดมากพอจะกัดกร่อน 3,000 แคว้นและก้าวสอนไม่มีทางทำลายได้เลย ไม่มีทางซือหาวถอนหายใจลึกๆเสียงกึกก้องดังชัดเจนถูกปล่อยออกมาในบริเวณที่ลึกสุดของความมืดซือหาวพบว่าโครงกระดูกมังกร9ตัวหลุดออกมา ในขณะที่ดึงโลงศพโบราณสีทองแดงด้วยความตกใจหลังจากนั้นเขาเห็นลูกศรเหล็กสนิมเป็นจุดๆลอยออกมาบางลูกกระทบโลงศพทองแดงและส่งเสียงชัดเจน ซือหาวตกใจคลื่นสีดำแห่งความมรณะนี้ยังมี สิ่งมีชีวิตอยู่ข้างใน เขาเริ่ม ระแวดระวังจึงไม่ได้ไล่ตามมันไปทันที สำหรับโลงศพทองแดงนั้น ถูกนำออกมาโดยโครงกระดูกมังกรทั้งเก้า หลังลังเลอยู่ชั่วครู่ซือหาวจึงไล่ตามมันไปในระยะห่างแต่ความเร็วของกระดูกมังกรนั้นเร็วเกินไป ฉีกผ่านความว่างเปล่าวิ่งออกไปเหมือนสายฟ้าหายไปในพริบตา พวกมันไปไหนนึ ข้างหน้าแผ่นดินสีแดงเข้มทอดยาวออกไปอย่างไม่สิ้นสุดสิ่งมีชีวิตทั้งหมด วิ่งไปด้วยความหวาดกลัวไม่เพียงแต่โครงกระดูกมังกรทั้งเก้าและโลงศพทองแดงเท่านั้นแต่ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากที่กำลังวิ่งหนีตายอยู่ หลังจากนั้นไม่นานซือหาวสังเกตเห็นเบาะแสบางอย่างโครงกระดูกมังกรทั้ง9ตัวและโลงศพทองแดงนั้นตกลงไปในหุบเขาขนาดใหญ่และนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับตัว หรือมันได้รับผลกระทบจากหมอกแห่งความมืดซือหาวมุ่งหน้าเข้าหาพวกมันทันที ซือหาวลงมือยก มังกรทั้งเก้าและโลงศพทองแดงขึ้นแต่อดีตเขารู้สึกเหมือนหนักแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้ว มังกรทั้งเก้าและโลงศพทองแดงมีความพิเศษเป็นอย่างมาก ซือหาวต้องการรวบรวมมันไว้ในมิติเชิงพื้นที่ของเขา แต่พบว่าเขาไม่สามารถทำได้เลย ข้าต้องนำพวกมันกลับไปจึงจะมีโอกาสค้นคว้ารายละเอียดซือหาวพูดกับตัวเองด้วยดวงตาของเขาลุกโชติช่วงในเปลวไฟอย่างไรก็ตามตอนนี้เขายังไม่อยากกลับเขาเก็บซ่อนโลงศพทองแดงจากนั้นสร้างค่ายกลเพื่อซ่อนทุกอย่างไว้ด้านล่าง อีกทั้งเขายังรบรัศมีพลังศักดิ์สิทธิ์ของมังกรกระดูกทั้งเก้าเพื่อไม่ให้ใครสามารถค้นพบได้ คือหามุ่งหน้าไปยังพรมแดนแห่งความมืดอีกครั้งเขาต้องการค้นหาอย่างรอบคอบโดยหวังว่าจะได้พบอะไรใหม่ๆโอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าขอบครับ